นี่คือ Bose SoundLink Plus ลำโพงบลูทูธที่ใหญ่พอจะให้เสียงเบสที่หนักแน่น แต่ก็ยังมีขนาดที่เล็กพอให้พกพาสะดวก สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะครับ นี่ครับ เรียกว่าได้กันมาแบบสดๆร้อนๆของจริงนะครับ กับเจ้าตัวนี้ครับ Bose SoundLink Plus นะเป็นลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Bose นะครับที่เป็นตระกูลพกพานะที่ว่าจะออกมาเป็นรุ่นระดับกลางนะครับแทรกกลางระหว่างรุ่นน้องอย่าง Bose SoundLink Flex Gen 2 นะครับแล้วก็รุ่นพี่อย่าง Bose SoundLink Max นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็คงความเป็นตระกูล SoundLink ได้เป็นอย่างดีนะก็คือมีความแข็งแรงทนทานกันน้ำกันฝนนะครับโดยที่รุ่นนี้เนี่ยเรียกว่ามาในคอนเซปต์ที่ว่ามีขนาดที่ใหญ่พอจะให้เสียงเบสที่หนักแน่นนะครับแต่ว่าก็มีขนาดที่เล็กพอให้เราพกพาสะดวก เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามารับชมในรีวิวกันเลยครับมาพูดถึงเรื่องดีไซน์ของเขากันก่อนดีกว่านะครับโดย Bose SoundLink Plus เครื่องนี้นะครับก็จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีได้แก่ Black Blue Dusk และ Citrus Yellow ครับ ดีไซน์โดยรวมของรุ่นนี้นะครับก็จะเหมือนกับรุ่นน้องอย่าง Soundlink Flex Gen 2 กับรุ่นพี่อย่าง Soundlink Max เลย ก็คือจะมีตัวเครื่องที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับที่มีการทำขอบโค้งมนนะครับใช้วัสดุตัวเครื่องหลักเนี่ยเป็นซิลิโคน ให้ผิวสัมผัสที่ดีนุ่มนวลนะครับด้านหน้าจะเป็นตะแกรงโลหะปิดทับดอกลำโพงเอาไว้ ที่ทำให้ตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยจะมีความทนทานต่อการตกกระแทก แถมยังกันน้ำกันฝุ่นได้ถึงระดับ IP67 ด้วย ทนทานต่อการเกิดสนิมอีกด้วยนะครับเรียกว่าเป็นลำโพงแบบสายลุยได้เลย พกพาไปได้ทุกที่แบบสบายๆนะครับ โดยตัวลำโพงเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.5 กิโลกรัม ซึ่งถ้าเทียบกับขนาดแล้วเนี่ยถือว่ามีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยนะสำหรับลำโพงบลูทูธพกพาแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าตัวลำโพงเนี่ยเขามาพร้อมกับเชือกไนล่อนหูหิ้ว เส้นใหญ่อยู่ที่บริเวณด้านข้างนะครับ ให้เราเนี่ยถือลำโพงพกพาไปที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวกเลย โดยภายในตัวเครื่องนะครับ เรียกว่าใส่ลำโพงมาให้แบบแน่น ๆ เลยนะครับ โดยจะประกอบไปด้วยลำโพง tweeter กับลำโพงวูฟเฟอร์อย่างละ 1 ตัว และจะมี Passive Radiator นะครับ อีกจุดละ 2 ตัว ด้านหน้าด้านหลังรวมเป็น 4 ตัว เพื่อช่วยเพิ่มในเรื่องของเสียงเบสครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ Bose SoundLink Plus เครื่องนี้เนี่ยก็มาพร้อมบลูทูธเวอร์ชัน5.4 ใช้งานได้ไกลสูงสุดถึง 9 เมตรเลยครับ และตัวลำโพงนะครับยังรองรับ Multi-Point เชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์ เปิดเพลงสลับกันไปมาได้อย่างสะดวกด้วย มาพร้อมแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้นานสูงสุด 20 ชั่วโมง ชาร์จผ่านช่องชาร์จ USB-C ที่ด้านหลังตัวเครื่อง และช่องนี้นะครับยังสามารถใช้ชาร์จแบตให้กับอุปกรณ์อื่นๆ อย่างมือถือได้ด้วย โดยจ่ายไฟได้ที่กำลัง 15 วัตต์ครับ โดย Bose SoundLink Plus เครื่องนี้นะครับก็ยังรองรับการเชื่อมต่อไร้สายนะครับร่วมกับลำโพงตัวอื่นด้วย โดยถ้าเกิดเป็น Bose SoundLink Plus ในรุ่นเดียวกันเนี่ยอันนี้เราสามารถเลือกใช้งานได้ 2 รูปแบบนะครับในแบบแรกก็จะเป็น Stereo Mode ที่จะช่วยเพิ่มมิติทางด้านซ้ายและขวาเนี่ยให้มันโอบล้อมมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเลือกใช้ในรูปแบบ Party Mode นะครับที่จะเป็นการเพิ่มพลังเสียงโดยรวมเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของเสียงเบสให้มีความกระหึ่มมากยิ่งขึ้นได้เช่นเดียวกันครับโดยในส่วนของ Party Mode เนี่ยอันนี้ก็จะรองรับการใช้งานร่วมกับ Bose SoundLink รุ่นอื่นๆด้วยนะที่มีโลโก้ shortcut แบบเดียวกันที่ด้านบนตัวเครื่องครับโดยก็จะมีรุ่นอย่าง Bose SoundLink Flex Gen 2 แล้วก็ Bose SoundLink Max นั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานตัวลำโพงกันนะครับนี่แล้วก็เปิดตัวเครื่องผ่านปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องที่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เปิดไป
Battery 80%.
ถ้าเกิดเราเคยเชื่อมต่อตัวลำโพงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เวลาเปิดเนี่ยก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อันนี้ผมชอบเลยนะแล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือเราให้แบบอัตโนมัติเลยครับตัวนี้ก็จะมีปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธ ปุ่ม shortcut นะครับที่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของแอปพลิเคชันถัดไปนะครับ และในการใช้งานนะครับถ้าเกิดเราอยากควบคุมการเล่นเพลงแบบเต็มที่ที่ด้านบนตัวลำโพงเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราเล่นเพลงเนี่ยผ่านที่ตัวมือถือก่อนสักครั้งหนึ่งนะนี่แบบนี้ จากนั้นนะครับเราจะสามารถเล่นเพลงหยุดเพลงผ่านปุ่มที่ด้านบนตัวเครื่องตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเพิ่มลดความดังเสียงก็ได้นะครับนี่ แบบนี้ครับ หรือว่าเราจะเลือกควบคุมผ่านแอปพลิเคชันอย่างแอป Bose ก็ได้นะครับ ซึ่งแอป Bose เนี่ยก็มีให้ใช้งานได้ทั้งบน iOS และ Android เลยครับ โดยหน้าหลักของเขาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็จะมีอย่าง เช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นการเพิ่มลดความดังเสียงที่ตรงนี้ได้ และที่น่าสนใจนะก็จะมีในส่วนของ EQ ครับ นี่เราสามารถปรับนะครับเลือกสำเร็จรูปได้ทั้งหมด 4 แบบนะก็จะมี Bass Boost Bass Reducer Treble Boost นะครับ Treble Reducer หรือว่าเราจะปรับเองก็ได้นะครับอย่างเช่นอย่างนี้นี่ อะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ shortcut นะครับหรือว่าการตั้งค่าปุ่มที่อยู่ด้านบนตัวเครื่องนะครับนี่เราก็สามารถปรับได้นะครับว่าให้เลือกเป็นกดปุ่มนี้เนี่ยเพื่อเชื่อมต่อลำโพงอีกหนึ่งตัวแบบไร้สาย หรือว่าจะเลือกให้เป็นกดแล้วก็เล่นเพลงผ่าน Spotify นะครับใครที่ใช้แอป Spotify เนี่ยก็ไปเลือกตรงนี้ได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทิปนะครับหรือว่าวิธีการใช้งานตัวลำโพงนะซึ่งเขามีหัวข้อแนะนำนะครับแล้วก็รูปบอกเนี่ยวิธีการใช้งานต่างๆได้อย่างละเอียดเลยนะอันนี้ผมถือว่าดีนะอย่างเช่นหัวข้อของ power and battery เนี่ยแล้วก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับใครที่ใช้งานตัวลำโพงแล้วเกิดปัญหาการใช้งานเนี่ยก็ลองมาดูวิธีแนะนำตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการตั้งค่านะครับตัวลำโพงเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยที่ตรงนี้ฮะ ใครที่ใช้งานตัวลำโพงนี้นะครับก็อย่าลืมโหลดแอป Bose มาใช้งานกันนะครับ ทำความรู้จักลำโพงตัวนี้กันไปพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจริงของ Bose SoundLink Plus เครื่องนี้กันครับ
One in a million. You are, baby, you're the best I ever had. Best I ever had. And I'm certain that there ain't nothing better. No, there ain't nothing better than this. And I'm so sick of love songs, so tired of tears, so done with wishing you were still here. Said I'm so sick of love songs, so sad and slow. So why can't I turn off the radio?
My feet go boom, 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 boom. My heart beats boom, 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 boom.
ให้ผมจับจะดีดีเธอไม่อยากจะปรับยอมไม่จับอยู่นี่ please ห้ามจะขยับไม่จับจะดีดีจับตรงนี้จับตรงนั้นมันจะไอ้นี่มันจะไอ้นั่น
โดยรวมนะครับ Bose SoundLink Plus เครื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าให้แนวเสียงที่ออกมานะครับมาในแบบฉบับของ Bose เช่นเคยนะก็คือมีความชัดฟังสบายแต่ในส่วนของเสียงแหลมเสียงกลางเนี่ยจะมีความชัดโดดเด่นกว่า Bose รุ่นอื่นๆอยู่สักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของเบสต้นเนี่ยก็มีความคมชัดเป็นลูกๆเบสลึกเนี่ยก็มีปริมาณในระดับที่เรียกว่าพอดีพอดีนะครับสมกับขนาดตัวของเขาเลยถ้าเกิดใครอยากได้ปริมาณเสียงเบสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้วางตัวลำโพงเนี่ยชิดผนังสักนิดหนึ่งก็จะช่วยเพิ่มปริมาณเสียงเบสโดยรวมได้ครับโดยรวมในส่วนของเนื้อเสียงเขาเนี่ยเรียกว่ามาแบบเต็มๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นย่านเบสกลางแหลมอะไรเนี่ยถือว่ามาครบเลยนำไปฟังเพลงพวกเพลงป๊อปเพลงปกติทั่วไปเนี่ยอันนี้ถือว่าฟังได้แบบสบายๆเลยนะครับถ้าเกิดจะนำไปฟังพวกเพลงแดนซ์เพลงร็อกเพลงฮิปฮอปอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะฟังได้แบบสนุกแบบกำลังดีกลมกล่อมตามสไตล์แบบฉบับของ Bose เขานั่นเองครับ สำหรับราคาของ Bose SoundLink Plus เครื่องนี้จะอยู่ที่ 8,790 บาท หาซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Bose กันได้เลย รวมถึงถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือติดตามข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์ @boseth หรือเข้าไปตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นไว้ได้เลยครับ สรุปนะครับ ก็ถือว่า Bose SoundLink Plus เครื่องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาลำโพงบลูทูธพกพานะครับที่ให้เสียงที่ดี เบสอิ่มแน่นนะครับเกินตัวมีขนาดกลางๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป พกพาง่ายนะครับมีความแข็งแรงทนทานกันน้ำอีกด้วยนะครับและเมื่อเรามองที่ราคาเปิดตัวนะครับได้ความเป็น Bose ในระดับราคาเท่านี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งลำโพงที่น่าสนใจไม่น้อยในเวลานี้เลยครับ สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND ของพวกเรากันไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ